ผมว่ามันเร็วนะ มันแบบแป๊บๆเลยอะแป๊บๆแม่งก็สิ้นปีแล้วอะคือเป้าหมายปีนี้มันยังไม่สำเร็จมันยังไม่ success เลยอะมันก็ จบปีแล้วอะซึ่งเฮ้อว่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ปีนี้อดถึงแสน sub นะครับ ขาดพันประมาณพันนิดๆ ก็จะได้แสน sub แล้วคาดว่าไม่เดือน 1 ก็เดือน 2 นะฮะ อาจจะเป็นแสน Subscribe แล้ว เย้ เรามาสรุปปี 2023 แล้วก็เรามาคาดเดาปี 2024 กันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วย ปีนี้วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในด้านของรถแทรกเตอร์การรถ agriculture เนี่ยพวกเกี่ยวกับรถการเกษตรเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนทิศทางยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้แล้วก็ใครที่บอกว่ามีคอมเมนต์อะไรดีๆครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยเผื่อผมจะได้เอาคอมเมนต์ของท่านมาพูดต่อในคลิปนะฮะเพื่อได้เป็นการถกเถียงกันนะครับ สิ่งไหนที่ผมพูดผิดไปหรือกระทบกระทั่งกับใครก็ อย่าว่ากันนะครับ <laughs> กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆอย่างผมนะครับ อย่าว่ากันนะ ขอบคุณครับ อ่ะมาเอาที่ตัวผมก่อนแล้วกันนะครับ หลายท่านก็คงทราบเป็นอย่างดีว่าผมเนี่ย Tractor BOYz เนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มานะครับ ผมก็เป็นมาตั้งแต่ปี 3 ปีนี้แล้วกัน 3 ปีนี้ที่ผมเป็นตัวแทนรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันด้วยดีตลอดมานะครับสำหรับ ลูกค้าจอห์นเดียร์กับบริษัทไทยไทแทรกเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทของผมเองนะฮะ และก็ปีนี้นะครับในตอนเดือนประมาณเดือน ตุลาเอ้ยไม่ใช่ประมาณเดือนสิงหาสิ ประมาณเดือนสิงหา ผมก็ได้เปิดแบรนด์แทรกเตอร์อีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือแบรนด์แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับเพื่อเอามาขายให้กับพี่น้องสายใต้นั่นเองนะครับ และใครที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ นิวฮอลแลนด์สายใต้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าติดต่อได้ทุกช่องทางของ Tractor BOYz ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าวันจะลงคลิปเนี่ยผมก็ยังจะขายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าร้อนเงินมากๆ ตอนนี้ร้อนเงินสุดๆนะครับหนี้ผมเยอะมากๆ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันด้วยนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ใครสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ใครสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ฝากไว้ด้วยครับอุดหนุน product ดีๆ ซึ่งผมกล้าการันตีและมั่นใจมากๆในแบรนด์ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นี่ก็เป็นแบรนด์ของอเมริกาคุณภาพระดับโลกจริงๆ และแบรนด์รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคตาวิสูตรอะยุคป้าครับทุกคนก็เริ่มต้นด้วยชื่อที่คำว่ารถแทรกเตอร์ฟอร์ดนั่นเองนะครับและจนปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ Tractor BOYz ที่ หลายคน FC ก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าสมัยก่อนนะ ตอนที่ทำแบรนด์เดียวเนี่ยว่าTractor BOYz เอาแบรนด์นี้มาขายด้วยอย่างเงี้ยและตอนนี้ผมก็เอามาแล้ว แล้วก็คนที่ถามก็อย่าลืมมาซื้อด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> นะ มันก็เป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งของผมนะครับจาก ร้านอะไหล่เล็กๆอ่ะถ้าจะเล่าประวัติให้ฟังก็เมื่อก่อนผมเปิดร้านอะไหล่เล็กๆอ่ะ เล็กจริงๆทุกคนเริ่มจากร้านอะไหล่ที่ มันก็เล็กมากๆอ่ะห้องแถวห้องเดียวอ่ะทุกคน เป็นตึกชั้นเดียวชั้นครึ่งด้วยห้องเดียวครับทุกคนยอดขายวันละหลัก ไม่ขายไม่ได้เลยก็มี หลักร้อยก็มีหลักพันก็มีครับเมื่อก่อนนะก็จนมาถึงทุกวันนี้นะครับรวมเวลาด้วยประสบการณ์การที่ ทำเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นี่กี่ปีแล้ววะ กี่ปีแล้วเนี่ยขอนับก่อนเกือบ20 ปีนะ10 กว่าปีแล้วครับทุกคน ผมทำกับรถแทรกเตอร์เนี่ยผมคลุกคลีอยู่ในวงการของรถแทรกเตอร์เนี่ย10 15 ปีมีได้อะมีประมาณ15 ปีได้อะ แล้วประมาณนี้ก็ หกล้มคลุกคลานกันมาเรื่อยๆนะครับโหปีนี้เป็นปีที่สุดมากๆที่ผมบอกว่า เขาเรียกว่าปีที่โดนแบบ หลายอย่างเกี่ยวกับรถไถในเชิงที่ออกในด้านของ <laughs> ขาดทุน กับรถเนี่ยเยอะปีนี้เยอะนะครับตัวเลขน่าจะเป็นลบปีนี้ผมเดาว่าตัวเลขผมน่าจะเป็นลบแต่จะภาวนาอยากให้มันเป็นบวกมากๆสำหรับ การขาย ปีนี้เป็นปีที่ยันม่ากับโซลิดเขา merge กันในเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับเมื่อก่อนยันม่าก็คือแยกเป็นยันม่าไปใช่ไหมทุกคนโซลิดก็แยกเป็นโซลิดไปนะครับเขาจะไม่เอามารวมกันแต่ตอนนี้นะครับเขาได้ควบรวมกันในชื่อของแบรนด์ว่ายันม่าโซลิดก็มีตัวที่ให้เล่นก็จะเป็นหลายตัวอยู่และของเขาจะ เป็น made in India กันซะส่วนใหญ่ ไม่หมดนะเป็นซะส่วนใหญ่นะครับรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นอินเดียหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว100กว่าแรงของเขาตัว20-30 กว่าแรงของเขาตัวนี้จะเป็น made in India ที่เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือเป็น engine นะเป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์น่าดูสำหรับยันมาโซลิดนี่คืออันแรกของปีนี้นะครับที่เราเซอร์ไพรส์กัน อันที่สองเนี่ย อันที่สองนี่มันเป็นข่าวที่ค่อนข้าง เลวร้ายทั้งสำหรับตัว dealer เองสำหรับตัวลูกค้าเองนะครับเป็นในเชิงของ ร้ายเป็นเชิงลบนะครับนั่นก็คือเรื่องของการขึ้นราคาของตัวรถแทรกเตอร์นะครับขึ้นทุกยี่ห้อยกเว้นเจ้าตลาดที่ไม่ขึ้นนั่นก็คือคูโบต้านี่เองที่เขายัง คงว่าอาจจะปรับขึ้นก็ปรับขึ้นนิดเดียวนะครับปรับไม่เยอะแต่ ของเมสซี่จอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์เนี่ยคนที่ขึ้นเยอะสุดน่าจะเป็นจอห์นเดียร์แล้วก็เมสซี่แล้วก็นิวฮอลแลนด์จะบอกไงเนี่ยมันเป็นก็เรื่องของกลไกการตลาดของ โลกนะครับที่ทำให้เรื่องของต้นทุนแล้วก็เรื่องของ product มันทำให้ราคาต้องขยับขึ้นในสายของรถนำเข้านั่นเองนะครับสายในที่ผลิตในประเทศก็ว้าวก็ยังโอเคอยู่ไม่ใช่ว้าวก็ยังโอเคอยู่นั่นเองนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์นั่นเองนะ ขึ้นกัน ขนลุกอะผมบอกเลยขึ้นกันขนลุกอะเมื่อก่อนผมเคยขายอยู่ ไม่กี่แสนเนี้ยแตะไปตอนนี้เกือบจะล้านเนี้ยโอ้โห อ๋อ ลืมไปเลยทุกคน ยันมาเขามี product ใหม่ของเขาด้วยนะครับ ในด้านของ YM R Series เขามี product ใหม่ที่เป็น R Series ของเขาแล้วก็ยันมา Solid ที่เป็นไซส์ที่ ยันมา Solid ในไซส์ของรถขนาดเล็กเนี่ยก็มีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับยันมา Solid ก็ยังไงก็ฝากไปดูด้วยตามโชว์รูมตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือว่าเพจของยันมาแฟนเพจไทยแลนด์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับของยันมาเขาจะมีเรื่องราวของยันมานู่นนี่นั่นครับปีนี้ยันมาน่าจะเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรหลายๆอย่างอยู่ก็ มาติดตามในปี 2024 ว่าเขาจะทำอย่างไรกันนะฮะ ทีนี้เรามาคาดเดาเรามาทำนายเพราะว่ามันคืออนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนนะฮะสำหรับปี 2024 นั่นเองนะครับผมมาทำนายในด้านของมาคุยในเรื่องของทิศทางของยอดขายของรถแทรกเตอร์น่าจะเยอะกว่าปี 2023 เพราะว่าปี 2023 เนี่ยทุกค่ายทุกแบรนด์นะครับยอดขายก็จะตกลงแต่ปี 2024 ผมคิดว่ายอดขายมันจะขึ้นเพราะว่า 1 คือ ด้านของผลผลิตการเกษตรเนี่ยปีนี้อ้อยดีมากราคาดีนะฮะเนี่ยตอนนี้เขากำลังตัดอยู่อ้อยราคาดีมากเลย นะครับ ข้าวก็ราคาดี มันราคาดี ปาล์มก็โอเคอยู่สับปะรดดี หลายๆพืชตอนนี้คือ ราคาดีหมดนะครับโดยทิศทางอนาคตข้างหน้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการเกษตรภาคการเกษตรกรรมเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตายมันเหมือนไม่เหมือนภาคเทคโนโลยีที่มันมี low-tech high-tech ขึ้นมานะครับแต่ว่าภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับเทคโนโลยีเข้ามาบ้างแต่ว่า ในด้านของการบริโภคเนี่ยภาคการเกษตรเนี่ยยังไงประชากรโลกเขาก็ต้องบริโภคอยู่ดีนะครับปีหน้าผมคิดว่ายอดขายของรถแทรกเตอร์จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะอีกอันหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะผมเคยทำคลิปเข้าไปแล้วนะครับสำหรับแบรนด์รถแทรกเตอร์น้องใหม่ที่จะเข้ามาที่ประเทศไทยนั่นก็คือแบรนด์รถแทรกเตอร์มหินทรานะฮะ เอามาดูว่ามหินทราเขาจะเปิดตัวอะไรแบบไหนยังไงซึ่งตอนนี้มันก็ปิด ข่าวค่อนข้าง step หนึ่งอยู่ตัวผมก็ยังไม่รู้อะไรเยอะผมก็เลยยังไม่อยากจะพูดอะไรมาก บอกแค่ว่ารถแทรกเตอร์มหินทรา มาแน่ๆปีหน้าซึ่งเป็นแบรนด์รถแทรกเตอร์ที่ขายดีที่สุดในโลกแล้วก็แข็งแกร่งมากๆผมบอกเลยว่าค่ายเบอร์หนึ่งของประเทศไทยยังสู้แบรนด์มหินทราไม่ได้นะครับในด้านของยอดขายนะ ห่างกันแบบ เยอะมากๆแต่ทีนี้ก็คือ เขา <laughs> มหินทราเนี่ยเขาจะเข้ามาขนาดไหนเข้ามาแค่ไหนนั่นเองนะครับถ้าที่ผมดูเน็ตก็จะมีรุ่นโอจาที่เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อปี 2023 เมื่อตอนกลางปี นั่นแหละรุ่นนั้นแหละที่คิดว่านะผมคิดว่าจะเข้าไทยแต่โอจาเขาจะเอาสเปคที่มันเต็มๆเข้ามาหรือเปล่าถ้าเขาเอาโอจาสเปคเต็มมานะทุกคน ว้าวเลยอ่ะผมคิดว่าค่ายอื่นมีหนาวแน่เพราะว่าออปชั่นแม่งเต็มชิบหายเลยสำหรับแบรนด์แทรกเตอร์มหินทราในรุ่นของโอจาอันนี้มาที่ตัวผมแล้วตัวผมตอนนี้ผมได้มองเล็งที่สถานที่ที่พร้อมที่จะเปิดนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีไว้แล้วนะครับ ยังไงพี่น้องสายใต้นะครับเตรียมตัวพบกับผมเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วตอน ยุคก่อนหน้าที่ จอห์นเดียจะเปลี่ยนเจ้าของนะครับว่าจะเปิดที่สุราษฎร์ตอนนั้นผมพูดจริงๆแล้วผมก็ไปดูที่มาจริงๆด้วย แล้วก็เกือบจะเซ็นสัญญาเช่าแล้วนะครับจนมา เมื่อตอนปลายปี 2022 นะฮะก็ ยกเลิกไปก่อนชั่วคราวนะครับ แต่มาปีนี้ 2024 ทุกคนผมเอาจริงแล้วนะฮะสำหรับการเปิด โชว์รูม ขายรถแทรกเตอร์ที่สุราษฎร์ธานีครับ เจอกันแน่นอน 100% เพราะผมไปดูมาแล้ว 2-3 ทีแล้ว เจอกันแน่นอนทุกคนตอนนี้ผมรออนุมัติใบผ่านจากเมียอย่างเดียวตอนนี้นะฮะ อนุมัติใบผ่านจากภรรยาสีภรรยาอย่างเดียวเลยตอนนี้ว่าที่จะไป ลุยสายใต้กันอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนด้านของผมเองที่ผมทำเกี่ยวกับแบรนด์แทรกเตอร์เนี่ยคือผมอยู่ทางใต้นะครับผมอยู่นครศรีธรรมราชแต่รอบนี้ผมจะไป บุกเบิกที่สุราษฎร์ธานีก่อนนะครับ นั่นแหละ ยังไง FC สุราษฎร์ธานี เราจะทำการ Grand Opening แบบยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเชิญโอมมา Grand Opening ที่โชว์รูมด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับที่ใครสนใจในงานนะครับนี่พูดเหมือนจะเปิดเลย <laughs> ผมพูดเหมือนจะเปิดเร็วๆนี้เลยนะฮะไม่เร็วๆนี้แต่ปีหน้าแน่นอนนะครับอาจจะเป็นช่วงกลางปีหรือปลายปีต้นปีน่าจะยัง ต้นปีน่าจะเป็นการแบบไปศึกษาดูงานหรือว่าอาจจะปรับปรุงนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับสำหรับ โชว์รูมของ Tractor BOYz นะครับ ฝากไว้ด้วยนี่ก็ เป็นทิศทางของปี 2024 ใครคิดว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไงก็ เรื่องของภาคการเกษตรนะทุกคนถ้าเอากันตรงๆอ่ะเรื่องของการเมืองหรือฝั่งของรัฐบาลเนี่ยมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องเยอะมากๆทุกคนแต่ผมไม่สามารถพูดได้ ดีกว่าผมไม่อยากพูดเรื่องของการเมืองเพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะเกี่ยวกับเราตรงๆและเต็มๆด้วยในสายของภาคของเกษตรและ agriculture พวกนี้นะครับยังไงก็ ผมอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง ผมอยากเห็นประเทศไทยเป็นเกษตรที่สมาร์ทฟาร์มไม่ตามนายทุน นะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปแล้ว ผม Tractor BOYz นะครับขอกล่าว สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับ FC และคนที่ดูช่องผมนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงค้าขายผลผลิต ได้ดี รับจ้างไถได้แต่เงินสด ไม่มีเงินเซ็น <laughs> ได้เงินสดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าปี 2024 กับ Tractor BOYz ก็จะไป ต่างประเทศด้วยนะครับ เหมือนกันเหมือนปีที่แล้วเหมือนปี 2023 แหละผมก็มีเดินทางไปต่างประเทศ ปี 2024 ผมก็จะเดินทางไปต่างประเทศเช่นกัน จะเป็นประเทศไหนอะไรยังไงบ้างก็ติดตามไว้นะครับ ทุกคนติดตามไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ โมโมมายาวแล้วไม่รู้กี่นาทีเหมือนกันตัดๆไม่รู้จะมีคนดูเยอะหรือเปล่า ใครมีอะไรสงสัยใครมีอะไรอยากคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะตอบให้ก็ พูดอะไรผิดไปนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทางแบรนด์รถแทรกเตอร์ที่ผมกล่าวถึงนะครับ ปีหน้า 2024 สปอนเซอร์ผมด้วยนะ จ่ายค่าเทอมลูก ลูกเข้าโรงเรียนทั้งสองคนแล้วครับ ขอบคุณครับ